ไม้ก้นท่อน้ำไหลแนวนี้บ่เคยผิดหวังอีหลีครับพี่น้อง โอ้ปลาค่อมันกำลังหลายนะครับเนาะเขาเจ้าเป่งลงมาจาก เป่งมาจากหน้าเขาเจ้า เป่งน้ำลงนะครับ ปลาค่อโอ้ บ่เคยผิดหวังเรื่องเห็นตัวปลาครับ มีเห็นตลอดครับขอแค่แดด ดีๆจักหน่อย เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ปลาค่ออยู่ ยาวเขียนเหรียญเลยว่ะโอ้ตัวบักใหญ่ ปัญหามันน้ำเลิกบ่อตัวนั้นละบาดนี่ ถือบ่รู้ตัวนี้ มันอวยหัวลงแล้วพี่น้องโอ้ ถือบ่เนาะ แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง มันนี่ลงหาบ่เห็น ตัวใหญ่อยู่เด้ อยู่ท่านี้แหละ ใครอยู่เข่าหมองเล่งอยู่ ทะลุเหงือกครับพี่น้อง หนึ่งแต้มแล้ววันนี้ ห้องออกมากก็มาพอเพิ่นเลย ลูก SB ไปลงเบิง นัดที่สองครับ ตัวน้อยดอกบ่ใหญ่ปานนี้ดอกน้อยๆนึงตัวนั้นก็ได้ ไปเบิ่งแต้มสองจักสิถือบ่ถือครับบ่มั่นใจปานใดเพราะว่าบ่เห็นมันหงายท้องนะครับพอดีจังหวะมันลง ที่แรกผมลืมปลดเซฟกดตอนขึ้นมาจิบน้ำนะโอ้แต่เสียดาย ปลดเซฟมันลงนะพอดียิงแต่ว่าเห็นไผ่จอดๆอยู่ครับพี่น้อง โอ้แต้มสองวันสิหาบ่เห็นพี่น้องหาเห็นอยู่ครับ ใส่ห่างกันแห้ง ต่างกันลิบลับเลยใส่สองตัวนี่ เอามานี่สองแต้มนะครับไปลุยต่อได้ครับ ห้องกอกมาหอด ห้วยหอดห้อง ยังเว้นๆอยู่เขาก็สิ3 โมงแลงครับมื้อนี้ ออกมาเร็วเห็นมันแดดครับเบิ่งทีละมันบ่มีเมฆเลยบ้านผมมื้อนี้ ก็เลยมา หาเบิ่งนั่นจังซี่แหล้วครับไปทางพุ้นอีกครับ หม่องเก่าหม่องที่เคยยิงเดี๋ยวปลาค่อหลายๆครับ โอ้ย ยิงไปบ่นี่ถืกบ่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่เด้อครับ หัวสัก หัวสักลง หัวสักลงแล้ว มุมไปอยู่ค่ะ โอ้ย ลูกปืนเบิด โอ้ หาบ่เห็นพี่น้อง ขนาดตัวอยู่นี่ก็บ่เห็น ยิงแล้ว โอ้ บักเลิกหนึ่งครับ นี่มันเป็นท่าสั้นลงไปนี่ นัดแรกที่ผมยิงอยู่ข้างบัว นี่อยู่ซื่อนี่ก็ไปหากัน โอ้ น้ำท่วมหัวยืนมือจนลงก็บ่ลงถึงแต่พื้นครับ ตีนกวดเสร็จแล้วเข้า มุดจนตาแดงเบิดพอย่างมาที่แรกยิงอยู่นี่เนาะ ผมเลยสิ นี่เนี่ย มายิงอยู่นี่ นัดอยู่ในคลิปล่าสุด ว่าสิมาย่างมาเอาตัวนี้ มาพ้อตัวอยู่นี่ ตี้แฮงใหญ่คัก ยิง โอ๊บ สะเดิด ป๊บ ไปทางพุ้น โอ้ นี่น้ำเลิกคักครับแถวนี้ โอ้โห ยอม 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 ฮะ มันบ่อยากเข้าเมือบ้านนำกัน มันนอนตายอยู่ในน้ำนี่แหละ ปลาค่อซุมนี่ โอ้ ปลาค่อทั้งสาม ตัวอยู่หั่นนั่น สิใส่ซ้ำอยู่รถครับ ใส่ซ้ำตัวใด ได้ที่แรกอยู่รถ แต่ตัวนี้ที่ใหญ่กว่าหมู่เลย ใหญ่แฮงจนคนเป็นท่อน้ำเขาเจ้าเป่งมาแต่นาเขาเจ้าครับ โอ้ ลงจน อันนั้น จนเป็นหวัดเลย หมดผู้เดียว เลิกคัก เลิกแฮง ผมก็ว่าสิตื้นๆ เนาะ เพราะว่าอยู่ช่วงนั้นมันก็บ่เลิกได้ฝั่งทางนั้น ฝั่งทางนั้นเป็นท่าสั้นเลย แบบสั้นจึ๊ดลงไปแบบ โอ้ เลิกแฮง เนาะ แล้วก็มีสองตัวครับพี่น้อง แดดก็เบิดแล้วล่ะ ย่านบ่มีพ้ออีกอยู่ดอกคือ นี่แหละพี่น้องครับ ได้สองแต้มเหมือน โอ้ ค่ำแล้วเซ็งเลย นัดที่ยิงอยู่ข้างกอบัวอยู่น้ำ สิใส่นี่แหละ แต่ว่าอีกนัดถัดไปที่บ่ได้อีก อันคือนัดยิงอยู่นี่ บ่ได้นะครับเนาะ นัดที่ยิงอยู่กอบัวใส่ซ้ำนี่บ่ได้ นัดต่อไปไปยิงอยู่ข้างๆ ปลายกอหญ้าก็ใส่นี่แหละ ก็หาบ่ได้ ก็อีกตัวหนึ่งผมบ่ได้ถ่าย มันฟ้าวใหญ่กว่าตัวนี้อีกครับ อยู่หม่องหน้าท่อนะ โอ้ น้ำหันเลิกแฮง โอ้ เสียใจแฮงผม เนาะ จังซี่แหละครับ มันจังมีเสน่ห์ในการหากินนะครับเนาะ ยิงแบบบ่ได้ใช้ปืนผา เพราะถ้ามันปืนผาผมว่าเก็บได้เบิดทุกตัวเลย ปลามันกำลังมีตัวใหญ่กำลังมาพี่น้อง เพราะเขาเจ้าเป่งเนาะ เป่งน้ำลงอัน ทางบ้านผมมันเข้าท่อ เขาเจ้าก็เลยเป่งน้ำลงถิ่มแล้วนะครับ เพื่อจักหน่อยเขาอันนั้นปฏิรถเกี่ยวลงยากเนาะ แต่ว่าผมจอบอยู่นี่บางหันมันขึ้นเที่ยวขึ้นเที่ยวลงมันตัวบ่ใหญ่ดอก แดดมันเบิดแล้ว สิเข้าเมือแล้วพี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง โอ้ อากาศดี เห็นปลาค่อตัวใหญ่กว่าคู่เทื่อเลย แต่ว่าเอาบ่ได้ โอ้ เสียใจอยู่ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ เข้ามารับชมคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ กับสองผลงานครับ สวัสดีครับ นัดอยู่นี่ก็พลาด ที่ถ่าย บัดนี้นัดอีกนัดหนึ่งอยู่มุมทางพุ้น ทางปลายหญ้าทางพุ้น ก็พลาด ไปลงหาบ่เห็นนะครับ มีแต่หม่องเลิกๆ บัดนี้นัดที่บ่ได้ถ่ายอยู่นี้นี่ครับ นี่อยู่ปากท่ออยู่ปลายไม้ ยิงถืก ปัง ดิ้นปั๊บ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 ขึ้นมาพี้ มันสะเดิดครับ ถืกมันสะเดิดขึ้นมา ผมลงหานำหมู่นี่ อู้ เลิก เลิกแฮง ผมสูงแค่ 160 เมตร ผมยื้อมือขึ้นยังบ่หวิดน้ำครับ ตีนผมเหยียบดินนะ โอ้ ยอม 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 ฮะ มื้อหน้าจั่งว่ากันใหม่ หมายนี่แหละ เด็ด